ทางโล่งอันแน่นอนไปสู่สัมมัตตนิยาม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม6ประการ แม้ฟังสัทธรรมอยู่ ก็ไม่อาจก้าวลงสู่นิยามธรรม บทสรุปอันแน่นอน อันเป็นสัมมัตตะ ภาวะแห่งความถูกต้อง ในกุศลธรรมทั้งหลาย6ประการอย่างไรเล่า6ประการคือ เป็นผู้ประกอบด้วยกัมมาวรณภาวะ มีกรรมเป็นเครื่องกั้น ประกอบด้วยกิเลสาวรณภาวะ มีกิเลสเป็นเครื่องกั้น ประกอบด้วยวิปากาวรณภาวะ มีวิบากเป็นเครื่องกั้น ไม่ประกอบด้วยศรัทธา ไม่ประกอบด้วยฉันทะ และเป็นผู้มีปัญญาทราม ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่ประกอบด้วยหลักธรรม6ประการเหล่านี้แล แม้ฟังสัทธรรมอยู่ ก็ไม่อาจก้าวลงสู่นิยามธรรม อันเป็นสัมมัตตะ ในกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่ประกอบด้วยหลักธรรม6ประการ ฟังสัทธรรมอยู่ ก็อาจก้าวลงสู่นิยามธรรม อันเป็นสัมมัตตะในกุศลธรรมทั้งหลาย6ประการอย่างไรเล่า6ประการคือ เป็นผู้ไม่ประกอบด้วยกัมมาวรณภาวะ ไม่ประกอบด้วยกิเลสาวรณภาวะ ไม่ประกอบด้วยวิปากาวรณภาวะ ประกอบด้วยศรัทธา ประกอบด้วยฉันทะ และเป็นผู้ที่มีปัญญา ภิกษุทั้งหลาย บุคคลที่ประกอบด้วยหลักธรรม6ประการเหล่านี้แล แม้ฟังสัทธรรมอยู่ ก็อาจก้าวลงสู่นิยามธรรม อันเป็นสัมมัตตะ ในกุศลธรรมทั้งหลาย